เรียนท่านผู้บริหารท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ผมต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้เสียสละเวลามีค่านะครับในการร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับ เราก็ทราบดีนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าดูถึงตัวเลขแล้วเนี่ยเราเข้าถึงสังคมผู้สูงอายุแล้ว นะครับ 20% ของประชากรนะครับมีอายุมากกว่า 60 ปี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในสังคมนะครับ เราจะต้องดูแลนะครับแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็ดูแลและปกป้องท่าน ครับ ผู้สูงอายุนะครับมีความสำคัญมากท่านมีประสบการณ์ นะครับท่านมีองค์ความรู้นะฮะท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติมาเป็นระยะเวลายาวนานแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นผู้สูงอายุเนี่ย นะครับมันไม่ใช่เป็นแค่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับจริงๆเนี่ยเป็นศักยภาพ นะครับประสิทธิภาพศักยภาพของท่านในการที่จะดูแลตัวเองด้วยเรานะครับในฐานะ นะครับที่เป็น ลูกหลานนะครับในฐานะที่เราก็จะเข้าไปสู่ เป็นผู้สูงอายุเองด้วยเป็นถึงเวลาที่เราจะต้องวางแผนนะครับถึงจะต้องดูแลนะครับผมจำได้ครับ ตอนเด็กๆนะ พ่อแม่ พาเราไปที่โรงพยาบาลมีสมุดอยู่เล่มหนึ่ง ทีนี้เราเรียกว่าสมุดสีชมพูใช่ไหมครับชั่งน้ำหนักเรา ตอนเราเป็นเด็ก วัดส่วนสูงเราแล้วก็ดูพัฒนาการของเรา ว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่ถ้าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ปกติเราก็ พ่อแม่ก็พยายามกระตุ้นเรานะครับให้กินนมบ้างนะครับให้ออกกำลังกายบ้าง นะครับเร่งรัดการพัฒนาการนะเช่นกันครับวันนี้ เรามีผู้สูงอายุแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าวันนี้ พ่อแม่ของเราหรือผู้ที่สูงอายุเนี่ย เกินแก่เกินวัยหรือไม่เพราะเป็นวัยกำลังเสื่อมตอนเด็กเราเป็นวัยกำลังพัฒนาวันนี้ไม่มีอะไรมาบอกท่านได้เลยนะครับ นะไม่มีมาบอกให้ลูกที่จะคอยดูแลว่าวันนี้พ่อแม่ของเรากำลังแก่เกินวัยหรือไม่ ครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่พวกเราต้องช่วยกันนะครับที่ดูแลผู้สูงอายุส่วนใหญ่วันนี้ปัญหาใหญ่คือการหกล้มนะครับนะแล้วก็เกิดหกล้มแล้วก็เกิดบาดเจ็บนะฮะผมจำได้ครับ นะว่าคุณแม่ผม นะท่านเสียไปเมื่อตอนอายุ 94 ก่อนหน้าที่ท่านจะเสียเนี่ย นะครับ ทุกเดือน นะครับเกือบทุกเดือนต้องไปทาน สุกี้ ร่วมกับลูกๆหลานๆนะครับมีวันหนึ่งท่านตักบาตรแล้วท่านก็หกล้ม วันนั้นเนี่ยพอหกล้มเสร็จกระดูกหัก มีการผ่าจนกระทั่งเดินได้แล้ว แต่ปรากฏว่า ท่านไม่ออกจากบ้านอีกเลย เพราะท่าน สูญเสียความมั่นใจนะครับ นะเพราะนั้นถ้าเกิดท่านไม่หกล้มท่านยังมีความสุข นะครับที่จะกินไปเที่ยวกับลูกๆหลานๆได้อีกหลายปี ครับสิ่งเหล่านี้ครับต้องฝากพวกเรานะครับว่าเรา นะฮะต้องช่วยกันนะฮะช่วยกันดูแลสิ่ง ท่านนะครับแต่หกล้มได้อยู่ไม่กี่อย่างแล้วครับเพราะผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะครับ นะคือเรื่องของ ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อนะครับ การทรงตัว แล้วก็ความจำผู้สูงอายุมีอยู่ 3-4 อย่างเนี่ยแหละครับที่เราจะต้องช่วยกันดูแลท่าน แต่จะไม่หกล้มได้เราต้องช่วยกันนะครับเรื่องเราจะทำอย่างไรให้กล้ามเนื้อของท่านนะครับนะสมกับวัยที่ท่านมีอยู่นะครับ นะความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อนี้ทำอย่างไรให้ท่านสามารถทรงตัวได้นะครับทำอย่างไรที่จะให้สภาพแวดล้อมเนี่ยเหมาะสมกับท่านนะครับที่จะ ดูแลเมื่อให้เกิด เพื่อไม่ให้เกิดการพลัดตกหกล้มได้ นะครับฝากกันนะครับเรามียิมการออกกำลังกายนะครับเราอาจจะต้องมีการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุที่เหมาะสมกับอายุนั้นๆเพราะการออกกำลังกายของผู้สูงอายุอาจจะเกิดทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมกันนะครับนะที่จะดูแลนะก็ฝาก ของเราทุกท่านนะครับ นะเราช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันสร้างสังคมที่เหมาะสมนะครับกับวัยแต่ละวัยนะครับครับขอบคุณครับ